วันนี้นะคะพิกัดข่าวนาว26 ไปเจาะลึกเรื่องนี้มาฝากผ่ากลยุทธ์การตลาด อะไรเป็นจุดสำคัญทำให้คุณผู้ชมนั้นตัดสินใจโทรสั่งซื้อทันทีหลังจากที่พรีเซนเตอร์ชื่อดังของกระทะแบรนด์นี้บอกให้โทรนะคะ วันนี้เราไปผ่ากลยุทธ์โคเรียคิงลดแถมโทรด่วน รับรายได้นับพันล้านเกาะติดจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
บางนะขนาด
บางบางนะ
ทุกครั้งที่ส่องกระจก
จากยุคของ
ก็จะเห็นแต่ไขมันส่วนเกิน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหนจะต้นแขนที่หย่อนคล้อย
กับเครื่องออกกำลังกายที่เคยฮือฮา
เบื่อไหมครับการบริหารร่างกายรูปแบบเดิมๆที่เห็นผลช้า
ที่ต้องให้เครดิตบริษัททีวีไดเรก
ผู้ช่วยที่จะมาเปลี่ยนรูปร่างของคุณให้ fit and firm ได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ที่บุกเบิกธุรกิจขายสินค้าผ่านทีวีหรือทีวีช้อปปิ้ง
ที่อาจทำให้คุณปวดเมื่อยต้นคอและแผ่นหลัง
ด้วยกลยุทธ์การโฆษณาที่ทั้งภาพและเสียงพากย์ที่ดูหล่อตื่นเต้นเร้าใจ
เครื่องบริหารหน้าท้องทั่วไปก็มักจะจำกัดการเคลื่อนไหวและมักจะไม่ได้ผล แต่เครื่องบริหารหน้าท้องจะเปลี่ยนให้การซิทอัพนั้นง่ายและสนุก
ชนิดที่ว่า คุณผู้ชมต้องหันมาดูโฆษณา
ด้วยระบบ Dynamic Support
จนปัจจุบันมีการพัฒนาเป็นโฮมช้อปปิ้งหรือการเปิดช่องทีวีขายสินค้าเองเลย
เครื่องบริหารร่างกายที่เขย่าวงการฟิตเนสผู้คนนับล้านจากกว่า 80 ประเทศและรู้ถึงผลลัพธ์
โดยมีผู้ประกอบการหลายรายแข่งกันอย่างคึกคัก
มากขึ้นเครื่องออกกำลังกายที่ประสบความสำเร็จทางโทรทัศน์มากที่สุดชิ้นหนึ่ง
มีสินค้าหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องออกกำลังกาย เสื้อผ้า
และกลายมาเป็นปรากฏการณ์ของวงการ
เครื่องสำอางอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องครัว
ด้วยเครื่องบริหารนี้
ที่ในยุคนี้กระทะคือพระเอกของเครื่องครัว โมเดลความสำเร็จของธุรกิจขายของผ่านทีวี ที่ทำให้หลายคนเมื่อฟังโฆษณาจบ อดไม่ได้ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสั่งสินค้าทันที ที่ชัดเจนคือ ถ้ามีงบเยอะ ทุ่มเวลาซื้อโฆษณาได้มาก ก็มีโอกาสสร้างยอดขายได้ โดยเฉลี่ยแล้ว ต้นทุนการโฆษณาทางทีวี คิดเป็นประมาณ 30-40% ของต้นทุนทั้งหมดเลย บางบริษัทไม่เพียงแค่ซื้อเวลาโฆษณาในรายการไพรม์ไทม์เฉลี่ยประมาณ 2 นาทีเท่านั้น แต่ยังซื้อเวลาในลักษณะเช่าเวลาออกอากาศนานประมาณ 25 นาทีฉายวนไปอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเลยทีเดียว การแข่งขันของทีวีช้อปปิ้งจากเครื่องออกกำลังกายมาถึงยุคของการขายกระทะที่ขายดีที่สุดในกลุ่มสินค้าเครื่องครัวที่คิดเป็นประมาณ 5% ของมูลค่าตลาดโฮมช้อปปิ้งที่ทรงพลชัญญมาศกิจนายกสมาคมทีวีโฮมช้อปปิ้งประเทศไทยบอกว่าขณะนี้ธุรกิจโฮมช้อปปิ้งเติบโตมียอดขายอยู่ในระดับหมื่นล้านบาทและมีอัตราเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างน้อยปีละ 10-20% หากมองความสำเร็จของกระทะแบรนด์ดังอย่างโคเรียคิงต้องยอมรับว่าเกิดถูกที่ถูกเวลาในยุคที่มีทีวีดิจิตอลหลายช่องและมีทางเลือกที่สำคัญสามารถทุ่มเม็ดเงินโฆษณาได้สูงยิงโฆษณาทีๆสื่อสารขายสินค้าเพียงตัวเดียวด้วยการบรรยายสรรพคุณที่เข้าถึงความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่ต้องการรักษาสุขภาพ จึงแสดงคุณสมบัติของกระทะที่เน้นว่าไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ติดกระทะเคลือบวัสดุหลายๆชั้นที่สำคัญมีพรีเซนเตอร์ระดับมืออาชีพอย่างวูดดี้ เรียกได้ว่ากระทะโคเรียคิงกลายเป็นกระทะที่สร้างความจดจำได้ว่าไม่ต้องใช้น้ำมันก็ทอดไข่เจียวทอดปลาทูได้ทั้งที่กระทะลักษณะนี้มีขายอยู่ในท้องตลาดมานานหลายแบรนด์ก็สร้างยอดขายได้หลายร้อยล้านบาทมาแล้วแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาโฆษณาในฟรีทีวีอยู่เฉพาะในช่องโฮมช้อปปิ้งเท่านั้นกระแสจึงไม่แรงเท่า แน่นอนว่าคุณสมบัติมาล้ำราคาก็ต้องโดนด้วยนี่คือกลยุทธ์ที่มีมานานไม่ว่าจะเป็นลดราคาที่ต้องเสนอลดมากกว่า 50% ลดแล้วยังต้องซื้อ1แถม1แต่ก็ยังไม่พอที่สำคัญมีของแถมอีกและส่งฟรีด้วยสำคัญยังอยู่ที่หมัดเด็ดที่ให้โทรมาภายในเวลาที่กำหนดอย่างโทรมาภายใน5นาทีภายในครึ่งชั่วโมงหรือ50สายแรกมีของแถมเพิ่มคือกลยุทธ์กระตุ้นเร้าให้ลูกค้าเร่งตัดสินใจซึ่งการสร้างความรู้สึกว่าสินค้ามีจำกัดที่คลาสสิกชนิดที่ว่าไม่ว่าของราคาหลักร้อยหลักพันหรือหลักแสนก็ได้ผลพอถึงประโยคที่ว่ามีจำนวนจำกัดก็มักตัดสินใจโทรสั่งทันที สุดท้ายเมื่อการสื่อสารถึงกลุ่มคุณผู้ชมกระจายอยู่ในหลายๆช่องจนไม่น่าแปลกใจเมื่อมีการวิจัยการใช้งบโฆษณาของโคเรียคิงผ่านสื่อต่างๆพบว่ามีการใช้งบมากกว่าสินค้าหรือองค์กรใหญ่ๆมาอย่างต่อเนื่องสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2558 ใช้งบ 113 ล้านบาทปี 2559 ใช้งบ 1,651 ล้านบาทโดยเฉพาะช่อง 9 มีสถิติพบว่า 11 เดือนแรกของปี 2559 และ 4 เดือนแรกของปี 2560 ใช้งบ 777 ล้านบาท ผลชี้วัดที่สามารถบอกได้ว่าโคเรียคิงสำเร็จมากแค่ไหนในช่วงวิกฤตที่หลายคนวิจารณ์กระทะโคเรียคิงที่ขายในสิงคโปร์ราคา 600 กว่าบาทนั้น
เราไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเพียงพอที่จะอธิบายตั้งแต่แรก เกี่ยวกับรุ่นประหยัดหรือว่ารุ่นถูกกับรุ่นพรีเมียม
ก็เป็นโอกาสที่ผู้บริหารโคเรียคิงชี้แจงผ่านพรีเซนเตอร์อีกครั้งว่า
รุ่นประหยัดรุ่นถูก ที่มีในบางประเทศก่อนหน้านี้กับรุ่นพรีเมียมที่มีในเมืองไทยและอีกหลายประเทศครับ
นี่คือกระทะที่รัฐบาลเกาหลีรับรอง
Actually, we didn't guess that right now a lot of Thailand customers love Korea King. So yeah, we were very careless to introduce the difference, the premium line for Thailand market.
เราไม่ได้ใส่ใจก่อนหน้านี้ในการอธิบาย ตอนเปิดตัวในตลาดเกี่ยวกับรุ่นที่มันต่างกันระหว่างประเทศครับ
Korea King has sold in over 21 countries now, and we have a lot of awards and From Korean president and Korean prime minister and various governmental organizations.
ก็ตอนนี้กระทะนี้ขายกว่า 21 ประเทศ แล้วก็มีรางวัลมากมายจากรัฐบาลเกาหลีเอง แล้วขอเพิ่มเติมนิดนึงว่าเป็นกระทะนะฮะ หนึ่งในกระทะที่เป็น Official ของรัฐบาลเขาในการส่งออก
ความสำเร็จมากแค่ไหนยังเป็นโอกาสที่โคเรียคิงได้โชว์ในเอกสารชี้แจงเผยแพร่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากประโยคที่ว่าขอขอบคุณครอบครัวโคเรียคิงในประเทศกว่า 1 ล้านครัวเรือนที่ไว้วางใจกระทะและเครื่องครัวโคเรียคิง นั่นเท่ากับว่าภายในเวลาประมาณ 15 เดือนนับตั้งแต่โฆษณาปลายปี 2558 มีคนโทรสั่งซื้อไม่ต่ำกว่าวันละ 1,900 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 3,000 บาท หรือเฉลี่ยมีรายได้จากการขายกระทะแล้วไม่ต่ำกว่า 3,000 ล้านบาท นี่คือสถานการณ์ที่หากสินค้าตัวนี้มาแรงในยุคโซเชียลมีเดียมาแรงแต่ก็หวิดดับเพราะกระแสโซเชียลกระหน่ำแต่หากชี้แจงประเด็นต่างๆได้ที่ในเวลานี้ยังรอคำตอบสำคัญคือวัสดุที่ผลิต 8 ชั้นจริงหรือไม่หินอ่อนมีจริงไหมโดยเฉพาะเรื่องราคาตั้งสูงแล้วค่อยลดราคาลงมาจนนำไปสู่การกระตุ้นให้ตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้นหากมีหลักฐานแน่ชัดที่สุดแล้วเรื่องลบอาจกลายเป็นดีสำหรับโคเรียคิงและนี่คือการตลาดกลยุทธ์ธรรมดาในยุค 4.0 นั่นเอง พิกัดข่าว NOW26 รายงาน
เอาละค่ะ เราจะเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในการผ่าพิสูจน์กระทะคอเรคิงกับสคบช่วงบ่ายนี้นะคะ